วันนี้นะคะเราก็จะมาทำสีให้ดูกันนะคะ สีที่เราทำนี่ก็จะเป็นสีเทานะคะ องค์นี้ก็จะเป็นพระพิฆเนศนะคะ เนื้อโลหะก็จะเป็นเนื้อทองเหลืองนะคะ เราก็จะมาทำสีเทาแบบพาทิน่าให้ดูกันนะคะ อันนี้เราก็เริ่มนะคะ ใช้ความร้อนเป็นตัวเป่านะคะ แบบนี้เลยใช้หัวพ่นนะคะ หัวพ่นเป่าให้ร้อนให้ทั่วก่อนนะคะ เราต้องค่อยๆนะคะ เนื้อทองเหลืองเนี่ยเขาจะร้อนง่ายอยู่แล้วนะคะ เวลาเราทำสีเนี่ย เราจะไม่ต้องใช้ไฟที่แบบเร่งหัวเร่งมากนะคะ อันนี้ไฟเขาจะเนื้อโลหะเขาจะร้อนง่ายนะคะ ฝ่าเนื้อบรอนซ์นะคะ เนื้อทองเหลืองเนี่ย เราก็จะเป่าให้ทั่วให้ร้อนแบบนี้นะคะ และเราก็ค่อยๆนะคะ ใส่สีนะคะ ที่เราผสมมาแล้วนะคะ อันนี้เราจะทำสีเทากันนะคะ สีเทาเนี่ยเวลาเราใส่ รอบแรกเนี่ยเขาจะออกมาเป็นสีดำก่อนเลยนะคะ เขาจะออกดำ ออกเทาเข้มเหมือนดำเลยนะคะ อันนี้เราก็จะใส่แบบนี้ให้ทั่วนะคะ เราก็ค่อยๆไล่ใส่ให้ทั่วก่อนนะคะ สีเทานะคะ แต่ว่าเราลงครั้งแรกเนี่ยกับเนื้อโลหะเนี่ยพอเขาโดนเนื้อโลหะเนี่ยเคมีตัวเนี้ยลงไปที่เนื้อโลหะเนี่ยเขาจะ ขึ้นมาเป็นสีดำก่อนเลยนะคะ เขาดำก่อนก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็ค่อยๆใส่เขาไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะใส่ซ้ำๆลงไปหลายรอบนะคะ จนเขาขึ้นขาวนะคะ เราก็ปรับไฟให้แรงนิดนึงนะคะ เขาก็จะค่อยๆขึ้นขาวนะคะ เราก็จะใส่ไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ใส่ให้ทั่วทั้งองค์ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะคะ เขาก็จะค่อยๆขึ้นขาวๆใสๆขึ้นนะคะ เราก็ใส่แบบนี้นะคะ เราจะใส่จากด้านล่างขึ้นมาก็ได้นะคะ เพราะว่าไฟเนี่ยเขาจะเวลาเราเป่าให้เขาร้อนเนี่ย ไฟเขาจะดันขึ้นข้างบนนะคะ เราจะใส่ข้างล่างขึ้นมาก่อน ค่อยๆไล่ขึ้นมาให้เป็นหน้านะคะ เขาก็จะเสมอกันนะคะ แต่อันนี้เราก็จะต้องมาเก็บย้ำๆซ้ำๆอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าตรงไหนที่เขายังไม่ติดขาวเนี่ย เราก็สามารถซ้ำลงไปได้เลยนะคะ เราก็ซ้ำลงไปให้เขา ขาวขึ้นขาวทั้งองค์นะคะ ตรงไหนที่ดำเราซ้ำได้นะคะ เราก็จะใส่แบบนี้นะคะ จิ้มจนทั่วทั้งองค์นะ ตรงไหนที่ยังไม่ เราก็หมุนดูนะคะ ว่าตรงไหนที่ยังไม่ทั่วนะคะ เราก็สามารถ ค่อยๆใช้แปรงนะคะ ใส่แบบนี้นะคะ แปรงกับไฟสัมพันธ์กันนะคะ เวลาเราจิ้มลงไปเราก็ต้องยกไฟหนีนะคะ เพราะว่า มีคนถามนะคะ ว่าใช้แปรงยี่ห้ออะไรทำไมแปรงไม่ไหม้ ไหม้ทุกอันนะคะ ถ้าเราชักไม่ทันนะคะ เราจะต้องชักแปรงหนีให้ทันกับหัวพ่นที่เราพ่นนะคะ ความไวของเรานะคะ จะต้องไวพอสมควรนะคะ แปรงกับไฟเนี่ยจะต้องสัมพันธ์กันนะคะ เพราะฉะนั้นแปรงยี่ห้อไหนก็ไหม้นะคะ เพราะถ้าเราชักแปรงไม่ทันนะคะ เราต้องชักแปรงให้ทัน แล้วก็ไฟก็จะต้องลง คือถ้าเราใส่ทำไปเรื่อยๆ เราจะมีความชำนาญในการใช้แปรงกับ หัวพ่นนะคะ เราก็จะใส่แบบนี้นะคะ ตรงไหนที่ยังไม่ทั่วเราก็เก็บให้ทั่วนะคะ ตรงไหนที่เป็นส่วนปลายเล็กๆนะคะ ที่ถือเป็นห่วงนะคะ อันนี้เราก็จะค่อยๆนะคะ เพราะว่าเขาจะไหม้ง่ายนะคะ เราก็จะค่อยๆใส่แบบนี้นะคะ ใส่เขาจะขึ้นขาวหมดแล้วนะคะ เขาจะค่อยๆขึ้นขาวหมดทั้งองค์แล้วนะคะ เราก็ย้ำไปเรื่อยๆนะคะ ย้ำไปเรื่อยๆหมุนค่อยๆหมุนใส่ไปแบบนี้นะคะ จนเขาขาวทั่วทั้งองค์นะ เราก็จะได้งานสีเทาออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เป็นเทาขาวใสๆนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่แว็กนะคะ เราก็จะใส่และใส่แว็กแล้วเราก็ทิ้งไว้ประมาณสัก2ชั่วโมงนะคะ